โอ้
การก็ไม่ได้ทำเรื่องนี้โอ้ยจอยเดี๋ยวนี้ปาล์มก็ไม่โลกเน็ตดิยกสัญญาข่าวทวนเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้นักชนกันแน่เลยที่เราที่ไม่ได้มึง
ฮะไอ้ได้วะ
รถจิ๊บล้อมันกลัวชนกัน
รถที่ล้อรถทัวร์ชนกัน
เออชนกันเลยบนนั้นบนนั้นไปขวานใช่หรือเก่ง
เอ้า
เออ
ต้องต้องใครมาใครมา
ต่างจังหวัดต่างไปซึ่งซึ่งคนมาแล้วก็มี มีมีไม่ทำมึงกันไม่ทำเออไม่ทำอยู่
มีแม่เท้ากันแล้ว
ขึ้นติดติดติดเหมือนต้นขี้เหล็กเลยไม่ทำมึง
แม่เท้าอะต้อง
เออเด่น
รถจอดอยู่บนปลายกิเลสดู
ไม่ทำมึงอยู่หลายขี้เหล็กอยู่หลายขี้เหล็ก
เอ้า
ยิ่งแกบอกให้มึงไปไปแล้วคอยมึงไปแล้วอยู่หลายขี้เหล็กแล้ว
แม่เท้าอยู่บนปลายกิเลส
เออหลายขี้เหล็กอยู่เหมือนอยู่เหมือน
แม่เท้าเหรอ
เอออยู่เหมือนต้นขี้เหล็กเลย
แม่เท้ารอวะ แม่เท้ารถจนเลย
อยู่เหมือนต้นขี้เหล็กเลยเออ
ลูกอยู่บนปลายกิเลสกู
มึงเออมึงไปแล้วจ้ะขึ้นนี่แกแม่ตามไปมึงไปดูเลย
กับมือที่ว่าตัวบอกใครก็
เออมึงโทรไปบอกว่าบอกแม่จ้ะเจอกันอยู่เหมือนต้นขี้เหล็ก
แม่เท้าเลยแม่เท้าจะจุนจริง พาไปที่พาไปเลยแม่เท้าก่อน
ไปไป
แม่เท้าแม่เท้า ไหนไหนไหนแม่เท้าแม่เท้าอยู่ไหนอ่ะฮะไหนแม่เท้ารถชนตรงไหนแม่เท้าแม่เท้าไหนแม่เท้าอยู่ไหน
นู่นู่ไม่ได้นู่นู่ไม่ได้อยู่บนต้นขี้เหล็กโตนั่นแหละบอกแล้วว่าแกขึ้นขึ้นไปบนต้นขี้เหล็ก
เอา
รถชนตรงนู่นแต่ว่าแกถ้ามึงอยู่บนต้นขี้เหล็ก
แล้วแม่เท้าขึ้นมาจากพื้นมันตอนกี้แรกกับแม่เท้า
แกว่าไอ้มึงมาช่วยเก็บดอกขี้เหล็กไปแกล้งที่บ้านแกอยากกินขี้เหล็ก
เอาแล้วเว้นบอกว่ารถชนแม่เท้า
รถชนมันดำดำแต่แม่ถ้ามึงแกขึ้นอยู่บนต้นขี้เหล็กไอ้ไอ้รถแกชนจริงนะแหละแต่มันชนมันนั่นซึ่งไอ้แม่ถ้ามึงก็ขึ้นมาต้นขี้เหล็กแกฉายมึงนั่นแต่ว่าไอ้ให้บอกมึงกันเนี่ยมาช่วยเก็บขี้เหล็กแกดิเอาขี้เหล็กไปแกง
ถึง ซึ่งตกลงแกอยู่แกเก็บดอกขี้เหล็กยอดขี้เหล็ก
เออนั่นแหละก็เก็บ
เห็นบอกว่ารถชนแม่เท้าอ้าย
เขาว่ารถชนมันนั่นดำนึงแม่ถ้ามึงขึ้นต้นขี้เหล็ก แต่มันแรงพร้อมกันเลย
เอา รถชนบนนั้นดำนู่
เออ
ซึ่งแม่เท้าเก็บยอดขี้เหล็กอยู่
เออยายมึงมาช่วยเก็บ
รถชนบนนั้นดำแม่เท้าอยู่บนปลายขี้เหล็ก
เออ
อ้ายเล่นไม่บอกไอ้ดีอ้ายดีนะไม่โทรบอกแม่ว่าแม่เท้าตายแล้วบี้เนียนแม่ล่าตายลงมาตาแม่เท้าเดี๋ยวขึ้นเองตั้งขึ้นไปจับเปลือลูก
แม่เต้าอยากกินกี่แรกแล้วบอกมึงหลายวันเลยไม่ขึ้นได้ล่ะลูก
ลงมาได้
แม่ตาอยากกินขี้เหล็ก
แล้วได้บอกกับแม่เท้ารถชนปลิวลงไปอยู่ปลายขี้เหล็กว่านี่มาเก็บมาเก็บยอดขี้เหล็ก
แล้ว
แกล้งเบ้อ
ตั้งแต่รถ
ค่อยๆแม่เท้าค่อยๆ
รถชนหมดนั่นซึ่งแม่ตามึงขึ้นอยู่ตอนนี้
นี่แต่ลมพัดปิดพัด ได้ไหมได้ไหมไหวขึ้น
แม่เท่าที่รถเลย
ไปตามมัดเก่งแม่ง ลมแรงลมแรงจะใช่ไปตามมัดเลยก่อน
ลมแรงแม่เท่าอีกหลักนะ
อ่า